สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพิเชษฐแฟมิลี่ครับ มื้อนี้พามาหาอยู่หากินนะครับ นางเอกเพิ่นกำลังส่อนฮวกว่าซั่น เป็นจั่งใด สิได้หรือบ่ได้ สิมีน้อยมีหลายส่ำใด ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง พุ้นล่ะครับ เพิ่นอยู่ในไฮ่นากำลังส่อนฮวก อันมื้อวานลุงเพิ่นก็มาส่อนไปรอบนึงนะครับ ก็มาส่อนไปรอบนึงแล้ว ก็ได้ไปอ่อมอยู่ ได้ไปหลายเติบ ก็เลยเอามาส่อนอีก แล้วก็อีกไฮ่หนึ่งอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันสิล่มบ่ มันสิลงไปได้บ่ มีอยู่บ่ ทีละตัวสองตัว อยู่ไฮ่ข้างล่างพุ้นเด้ซั่น บ่ทันได้เบิ่งแม่นบ่ ครับไป เดี๋ยวลงไปเบิ่งนางเอกเพิ่นส่อนฮวกครับพี่น้อง มันสิมีบ่ มื้อวาน เพราะว่ามื้อวานเพิ่นมาเอาไปได้อ่อมนะครับ ส่อนฮวกพี่น้อง ส่อนฮวก โอ้ย ลงได้ มันขี้ดินหล่ม ใส่รองเท้าบ่พร้อมครับ อันนี้กะ น้อยน้อย อย่าไปพากล้า อย่าไปพากล้า โอ้ยเนาะ ครับ เป็นหาอยู่หากินครับ เดี๋ยวจักหน่อยส่อนฮวกแล้วก็สิไปสับเอาหน่อไม้นะครับ แล้วก็เก็บบักต้องนะครับ ไปแกง หน่อไม้ก็กำลังเกิดหลายพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ หาอยู่หากินกันครับ ได้บ่ ได้บ่ บ่ได้เพิ่นว่า ลงไปเบิ่งไฮ่ข้างล่างดีกว่า ครับ ปล่อยให้นางเอกเพิ่นส่อนไปจักคราว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ก็บ่แม่นหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะ เป็นหน่อไม้ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยังก่อหมู ฮะ หน่อไม้อีหยังหนอ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้อีหยังบ่ครับ หน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้ไผ่บ้านนะครับ เป็นหน่อไม้ ชื่อสิออกทั้งเก๊กทั้งจีนจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็พุ่นนะครับยาวแล้วพี่น้อง โอ้ นะครับ หน่อบักใหญ่ อยู่ข้างในก็มีนะครับ นะครับ ยาวแล้ว กำลังเกิดก็มีแล้วกันหน่อไม้ลายนะครับ ในสวนพุ่นนะครับ นี่ครับ หาอยู่หากิน นำ แถวแถว ทงหน้านี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยว นางเอกเพิ่นกสิ เอาอยู่ไฮ่นั่นก่อนครับ แล้วก็มันก็มีอีกไฮ่หนึ่งพูน อยู่ใต้ คูสาครับ มันก็มีอยู่เดี๋ยวต้องไปสอนก่อนเดี๋ยวสิมี พี่น้องเพิ่นมาสอนก่อน นะครับ พูดส่วนหน่อไม้อีก ป่าหนึ่งอยู่พุ่นครับกับบักตองนะครับ หรือหมากกระท้อนเพิ่นว่า ภาษากลางเพิ่นบอกหมากกระท้อนนะครับแล้วก็หมากตองนะครับบ้านเฮาเอิ้นหมากตอง นะครับ ก็สิ สับไปแกงครับไปฝากเอื้อยนำในเมืองครับมื้ออื่น นะครับ เข้าเมือง พา พี่น้องเพิ่นไป หาหมอครับหมอนัด นะครับก็สิไปส่งเพิ่นแต่เช้ามื้ออื่น สายเอามาเบิ่งดูผลงาน เป็นจังใด
ไปแล้ว
ฮะ เพิ่นเอาไปแล้ว
เพิ่นหาแล้วเนาะ
เด้อ เออ ทักทายพี่น้องจักหน่อยแน่
ร้อน
<laughs> ปิดหน้าปิดตาครับพี่น้องแดดฮ้อนแดด ย่านต่ำว่าซั่นนางเอกว่า เป็นจังได เพิ่นสอนเอาหมดบ่เมื่อวาน โอ้ย สี่ห้าโตครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งใหม่อีกให้หนึ่ง นะครับ ว่าสิ มีบ่ สิพอได้ออมบ่นะครับ มีบ่ บ่หลายคือให้เทิง นี่มันบ่อนอยู่แม่นเด้อ
ใส่
เอามันก็ใส่จังซี่แม่นน่ะ นี่เด้หมู นี่อยู่ในบวกน้อยนี่ มีอยู่บ่ทั้งพุ่น
บ่เห็นฮอดโต
นี่ในบวกน้อยนี่ นั่นเด้มันแล่นอยู่บ่แม่นบ่
เจ้าอีหยังแล่น
นี่มาเอานี่ก่อนนี่ นี่
ก็สิพอหมก
เอา
เอา ซิวเนาะ
ปลาซิวน้อยบ่ อันนี้มันก็นี่อยู่ตัว วิดเอาโอ้นางบ่ได้เลย คือบ่ซาวคืออันนี้เอา
โอ้ลงหนองท่านเด้อ โอ้ลงหนอง
ปลาซิวน้อยบ่แม่นปลาลูกคอก
เอ้า ซิวน้อยก็ต่างหากเนาะ
บ่ก็พูดถึงว่า เนาะบ่ได้ว่านั่นนี่ล่ะกับปลาซิวน้อยนั่นล่ะ ครับพี่น้องเอ้ยปลาซิวปลาลูกคอกนั่นนี่มันคือ บ่อนอยู่ อันนี้อยู่โอ้ย ย่านหลมนั่นแม่นั่นแม่มุมหันแม่นั่นน่ะคุณ มองหันที่ย่าง เบิ่งเมื่อกี้น่ะแม่เออนั่นแหละมันก็ นี่แม่ นี่มันแล่นอยู่ปลาอย่างซั่นน่ะมันแล่นอยู่นั่นนี่ นั่นน่ะ เอาเทใส่อันตังเขียวนั่นก็ได้ตัว ปลาซิวนั่น ใส่ถาดเขียวไว้ก็ได้ตัว เออ อันนี้บ่เอาบ่
เอาหยัง
อันนี้ไหม
มันบ่มีหยังเนาะ
เอามันคือแล่นอยู่ซั่น บ่มีว่าซั่นพี่น้อง ให้เพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ย่างซอมน้ำมันแห้ง มันคือว่ามีอยู่ บ่ประสบผลสำเร็จพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาขึ้นไปอ่อมแล้วมื้อคืนนะครับ ลุงเพิ่นมาเอาแล้ว น้ำแห้ง แค่มื้อสองมื้อน้ำแห้งแล้วครับ ฝนบ่ตกมาประมาณเกือบๆ 2 อาทิตย์แล้ว แห้งแล้วน้ำ โอ้ นะครับ คือสิบ่ได้พี่น้อง ปลาลูกคอก บ่มีนะครับ ไฮ่นี่บ่มี คงสิได้เอาหน่อไม้ล่ะครับ บ่มีแล้ว นางเอกเพิ่นสิเอาไปปล่อยลงสาล่ะครับ บ่ประสบผลสำเร็จพี่น้องก็สิได้กินบักต้องนะครับ แล้วก็หน่อไม้ครับ เท่านั้นแหละ เพราะว่าหมดแล้วครับ บ่เหลือ เมื่อวานลุงเพิ่นมาเอานะครับ นี่คือบักต้องพี่น้อง บักต้องกำลังดกครับ เนาะ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับ บักต้องนะครับ ราคา แล้วก็บวกค่าส่งตามน้ำหนักครับ นะฮะ หล่นก็มีตามน้ำหนักนะครับ ค่าส่งตามน้ำหนักนะครับ หมากต้อง หมากต้องนะครับ เพิ่นนะครับ หมากกระท้อนนะครับ สี่ห้าต้นพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บหมากต้องครับ โอ้ย หล่น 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 หล่นนะครับ มันเริ่มแก่นะครับ เริ่มนี่แหละก็หล่นนะครับ หมากต้อง ดกครับ อีกปีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็หน่อไม้กันครับ หน่อไม้ที่ผมให้เบิ่งพุ้นละครับ คือกันนะครับ คือกันกับกอข้างนอกนะครับ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับพุ้น อยู่ในกอนะครับ โอ้ พุ้นนะครับ เป็นตาสะออนบ่พี่น้องพุ้น หน่อยาวแล้วครับ หน่อไม้ หน่อไม้นะครับ แต่สิเอาก็คือไปเอาหน่อไม้ลายครับ หน่อไม้ลาย หน่อไม้ หน่อเลี้ยงยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ ฝนบ่ได้เฮ็ดไว้แต่ทีแรกครับ นี่พี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้อง โอ้ย ครับ นี่ครับ หน่อไม้ลายครับ กำลังขึ้นหลายครับ แค่กอเดียวได้นี่ อันนี้แค่กอเดียวครับ นะครับ นั่นครับ โอ้ ใหญ่ๆ หน่อไม้นะครับ ข้างในก็มี โอ้ หน่อไม้ลายครับ เป็นหนามเลย ข้างในเอาหน่อข้างใน หรือสิเอาหน่อข้างนอกก่อน อันมันยาวนี่ นี่ ข้าง เห็นอยู่ไหม นี่
เก็บเอาเสียมยังมา
เอา หาเห็นอันนี้เนาะ หน่อไม้ลายครับพี่น้อง อ่ะ นั่นแหละ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ตอนแรกว่ามันสิมีเนาะ ฮวกก็บ่มีครับ เมื่อวานลุงเพิ่นเอาหมดแล้ว เลยพาพี่น้องมาชมสวนหน่อไม้นะครับ เป็นตาสะออนอยู่ ช่วงนี้ก็ตลาดก็ปิด ก็เลยบ่ได้ไปตลาดนะครับ ก็เลยยาวหน่อไม้ก็หลายออกหลายนะครับ เดี๋ยวให้ตลาดเปิดนะครับ ก็สิสับไปขายแล้วครับเนาะ บรรยากาศอยู่สวนป่าไผ่หน่อไม้เลี้ยงข้างล่างนะครับ อยู่ข้างๆ ทุ่งนา พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่ะ อย่างไรแล้ว ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ คลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวสิไปเก็บบักตองครับ เดี๋ยวสิไปเก็บบักตองแหละ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ถืกอกถืกใจอย่างใดกะ กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อยู่ดีสำบายสู่คู่สู่คนนะครับ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ